เดินไฟครับ เดี๋ยวกะว่าจะเอาสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้ดูขั้นตอนนะ เพราะว่ามันไม่มีคนถือกล้องมันทำลำบากนะทำแข่งเวลานะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยดูกันตอนเสร็จแล้วกันนะครับ
โอ้ หมายถึงแม่สิมานอนอยู่นี่แม่นบ่
ก็สิ จักสินอนอยู่พุ่นหรือสินอนอยู่พี้
คันเอาสีขาวก็กดตรงกลางนี่ นี่กดให้มันตรงนี้เลยนี่
ก็เลยว่าถ้าสิติดทีวีแม่สิติดตรงไหนสิติดใต้ติดเทิงความเป็นไปได้ที่
ปึ๊บ สีขาวเลย ขาวเลย
การที่เจ้าของที่ดินจะรู้อะ
คันอยากเปลี่ยนเป็นสีหยังก็กดตามนี่
อยากติดตรงไหนอะ
สีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนี่เอาสีน้ำเงินกดสีน้ำเงินปั๊บ จะเป็นสีน้ำเงินเลย
ต้องเลือกมันดีๆบ่แม่นติดทั้งสองหม้อง
ติดหม้องเดียวนะโทรทัศน์มันเอามาให้แล้วแต่ว่ามันมีหลักอันนั้นซื่อๆบ่มี
เขียว เขียว แม่สีหยัง แดง
ขาว
ขาว
สีขาวกดตรงกลางนี่
อืม
นะ
แสบตา
นี่ผู้จัดการ ฟาร์มของเรานะครับ ผู้จัดการไก่นะครับ ก็ ทำการเชิญทรงขึ้นสู่ยอดเสานะครับ <laughs> โดยมียังก็ supporter เลยที่ไหนล่ะ กำลังขุดต้นไม้ย้ายต้นหมากอยู่ข้างล่างโน้นนะครับ อันนี้เป็น assist เดลุนีก็มาช่วย ยกเสานะครับ
สกรูอะปะสกรูธรรมดา
นี่ เรียกว่า โอ้ยทีมงานคุณภาพครับ ผู้จัดการไงกับซอยถือ จับกล้วย เพื่อนว่ามีกล้องไฟดิเพื่อนที่จับปั๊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 บเนี่ย ขยันขันแข็งขึ้นมาทันทีหลดบัดเอากล้องนี้มาดิ เดินไฟครับ เดี๋ยวกะว่าจะเอาสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้ดูขั้นตอนนะเพราะว่ามันไม่มีคนถือกล้องมันทำลำบากนะทำแข่งเวลานะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยดูกันตอนเสร็จแล้วกันนะครับ เสา เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับหน้า3นะ ยาว6 เมตรเนาะขนาดมาตรฐานของมันแล้วก็ เจาะหลุมแล้วก็วางท่อนี้ลงไปแล้วก็ มีเหล็กเสริมเข้าไปด้วยนะครับ เกิดปัญหานะ น็อตตัวนั้นเข้าเพจไม่ได้ ก็เลยไปหาซื้อสว่านหัวใจดีมาระหว่างนี้เรามา เจอติด ตัวนี้นะอ่างล้างหน้านะ เดี๋ยวค่อยดูต่อนี่เนาะ นะครับมันตอนทำมันค่อนข้างที่จะ มีคนถือกล้องอะเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วอันนี้ช่างทำท่อทำ เกินไว้ เราก็เลยต้องทำค่อมมาอย่างนี้ เราต้องเดินท่อนี้สาย น้ำขึ้นมาตรงนี้ ประมาณนี้นะ หนักเหมือนกัน หนักเหมือนกันครับ นี่ครับ เทปูน